น้องๆในเนี้ยใครตัวเปิด
มาหาอะไรพี่
คนนี้ตัวเปิดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเนี่ยครับ
อุ้ยติดไมค์หน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวหน้าเหมือนเราเลย
ก็ผมเนี่ยครับ
คุณเป็นคนดังเหรอนี่ว่างใช่ไหม
ดาบ
พี่อยากกินผลไม้ตะกร้าเนี้ยแต่พี่ไม่มีมือปอกอะน้องช่วยใช้กำลังปอกให้พี่ได้ปะ
ดาบ
แล้วน้องชื่ออะไร
ธนพัฒน์ครับอยู่ของฝั่งสมชายครับ
เรามีแรงปะเนี่ย
มีครับ
ดูดูผมผอมเลยอยากได้ลูกไหนก่อนแตงโมก่อนเลยไหม
ได้ครับพี่
นักมวยเขาปอกไงแตงโม
อ่ะให้พี่ถือ
ฮะ
พี่ยื่นออกไปเลย มันจะเลอะพี่ไหม
เลอะพี่ไม่กลัวพี่กลัวหมัดเข้าหน้าพี่อะไหวนะดูไม่ค่อยมีแรงไงเราอะลองดูดิ
เนี่ยพี่ พี่กินเลยพี่ อร่อยไหมพี่
หวานเจี๊ยบแล้วแตงไทยเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องถึงมือผมก็ได้พี่เดี๋ยวเอาตัวเล็กดีกว่าไอ้แมวนี่
เฮ้ย
เนี่ยพี่
ไหวเหรอ
เอาให้โดนตรงนี้นะอย่าให้โดนมือนะ
เฮ้ยใจเย็นเด้จะเล็กสับไปดีนะมือแตกเอ้ยใจเย็นดิ
วางกับพื้นก็ได้เนาะก็ได้
เอาวางกับพื้นดีกว่า อุ้ย เละอย่างนี้เลยเหรอ
กินได้เลยพี่แบบเนี้ย
แล้วกล้วยนะ
บอกได้
นักมวยเขาปอกงี้เหรอกล้วยอ่ะ
อ๋อ เนี่ย
เอาไปก่อนค่าจ้างปอกลูกละห้าร้อยต่อไหม
ตอบ
พอใช่ไหมใช้กำลังอะได้อย่างต้นกล้วยเนี่ยหักไหม
หักพี่
หมายถึงต้นกล้วย
ขาผม
ไหวนะ
ไหวครับ
ดูทรงแล้วน้องนักมวยจริงป่ะวะเมื่อกี้ปุ๊กปะเนี่ยที่สับแตงโมอ่ะ
ไม่ผูกครับ
อ่าไหนโชว์ดิว่ามันยังไงพร้อมนะ
ตอบ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยกี้กี้ใจเย็นโอเคนะกดพี่ไหมโอ้ยขอบคุณมากกี้
ไม่กครับ
พันต่อไหม
ผมครับพี่ ต่อครับ
ข้อหน้ายากนะแต่ถ้าข้อหน้าทำไม่ได้พี่ยึดหมดเลยนะ
ดาบ ดาบ
ได้นะแล้วถ้าพวกพี่สองอ่ะเองคนเดียวไหวปะ
ไหวครับ
ถ้าเอาพวกพี่ล้มได้เอาไปพันหนึ่ง
ดาบครับ
ต้องเอาให้นอนเอาให้กองเลยนะ
ดาบ
กูก็หมั่นมึงมานานแล้วปะ ไหวเลยเฮีย easy สบายเด็กมันห้าวเดี๋ยวกูจัดให้หิวแดกข้าวถ้าห้าวแดก
รอดูเลย โอ้ยครับพี่ ขอติดตามในเกมนะครับพี่